สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผม PetchCutMovies วันนี้ผมจะมาแนะนำซีรีส์ไซไฟสยองขวัญจากฝั่งของอเมริกา เป็นที่นิยมของคนทั่วโลก ที่มีกลิ่นอายในยุค 80 โดยเรื่องนี้มีชื่อว่า Stranger Things คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของเรื่อง แต่ผมสัญญาเลยว่าจะไม่มีทางสปอยเนื้อหาสำคัญออกมาอย่างแน่นอน ถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว เชิญรับชมกันต่อได้เลยครับ เรื่องย่อของ Stranger Things โดยเหตุการณ์ของเนื้อเรื่องจะเริ่มต้นในเดือนพฤศจิกายนปี 1983 ในเมืองสมมุติที่ชื่อว่าฮอว์กินส์ รัฐอินเดียนา เมื่อตัวละครเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิลไบเออร์ส จู่ๆก็หายตัวไปอย่างปริศนาแบบผิดเหนือธรรมชาติ จอยส์ไบเออร์ แม่ของวิล โจนาธานไบเออร์ส พี่ชายของวิล และจิมฮอปเปอร์ ผู้บัญชาการสายตำรวจของเมือง หรือเพื่อนสมัยมัธยมของจอยส์ ก็พากันตามหาวิลที่ได้หายสาบสูญ และในเวลาเดียวกัน ก็มีสาวพลังจิตที่ชื่อว่าอีเลเว่นที่ได้ออกมาจากห้องทดลองบางอย่างอีกด้วย ไมค์วิลเลอร์ ดัสตินเฮนเดอร์สัน ลูคัสซินแคลร์ สามคนที่เป็นเพื่อนสนิทของวิล ต่างก็สงสัยในการหายตัวไปอย่างปริศนา ทั้ง 3 คนจึงตัดสินใจว่าจะช่วยกันออกตามหาเพื่อน และยิ่งตามหายิ่งสืบไปเรื่อยๆ ก็ดูเหมือนว่าวิลไบเออร์สก็หายตัวไปอย่างผิดธรรมชาติเช่นกัน Stranger Things ถูกสร้างโดยผู้กำกับสองพี่น้องดัฟเฟอร์ และเปิดตัวครั้งแรกในรูปแบบซีรีส์ original Netflix ในวันที่ 15 กรกฎาคมปี 2016 และหลังจากที่ได้ปล่อยฉายออกไป กระแสตอบรับจากคนทั่วโลกก็ออกมาได้อย่างดีมากๆ และจากนั้นเป็นต้นมา พี่น้องดัฟเฟอร์ก็สร้างเรื่องนี้ต่อให้กับคนดู จนล่าสุดณปัจจุบันก็ได้มีถึง 4 ซีซั่นแล้ว และกำลังสร้างซีซั่น 5 ต่อด้วย ซึ่งจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของจักรวาล Stranger Things แล้วมันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมถึงเป็นซีรีส์ระดับต้นๆของโลกเลยล่ะ วันนี้เราจะมาบอกสี่ความเจ๋งของ Stranger Things ว่าทำไมใครๆก็ต้องดู 1. เป็นซีรีส์เข้มข้นแปลกใหม่ ผสมผสานกลิ่นอายในยุค 80 ใครที่เป็นสายซีรีส์แนวไซไฟหรือชอบแนวซีรีส์ย้อนยุค ต้องบอกเลยว่า Stranger Things คือส่วนผสมที่ลงตัวเอามากๆ ด้วยความเหนือจริงที่ถูกเล่าออกมาด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ บวกกับกลิ่นอายของยุค 80 ที่พาเราเข้าสัมผัสบรรยากาศตรงนั้นได้แบบจัดเต็ม ด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นในทุกตอน ทุกซีซั่น บวกกับความคาดเดาไม่ได้ของสถานการณ์ หรือการตัดสินใจต่างๆของตัวละคร ที่บางทีก็ใส่ความสยองขวัญให้เราได้ตื่นเต้น นอกจากนี้เนื้อเรื่องยังค่อยๆ พาคนดูแบบเราเข้าไปสืบสวนและหาคำตอบของจุดเริ่มต้น ของความประหลาดที่เกิดขึ้นในฮอว์กินส์ นอกจากผลงานบทซีรีส์ที่น่าติดตามแล้ว ยังเสริมทับด้วยคุณภาพงานอาร์ตที่สามารถจัดองค์ประกอบให้ต่างๆ ให้เราเข้าถึงยุค 80 ได้อย่างไร้ที่ติ อีกสิ่งที่นับว่าได้ใจคนดูสุดๆ ก็คงเป็นเรื่องของเทคนิคการเล่าเรื่องด้วยภาพ ที่ไม่ใช่เพียงแค่การตัดต่อที่ดีเลิศ หรือการใช้แสง สี เสียง เพียงเท่านั้น เรื่องของมุมภาพเองก็เรียกว่าสร้างความ upside down ไว้ตลอดทั้งเรื่อง เพื่อที่จะตอกย้ำกับคนดูว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกธรรมดา แต่มันมีบางสิ่งที่มากกว่านั้น
Okay, good, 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 good.
2. เสน่ห์ของตัวละครที่พร้อมชวนคนดูเติบโตไปกับซีรีส์
My name's Ketchup and my name is Mustard. Together we're Ketchup and Mustard.
หากใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ซีรีส์เรื่องนี้ นอกจากจะรอชมเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่ และคาแรคเตอร์ตัวละครที่น่าจับตามองในทุกๆซีซั่นแล้ว ก็จะคงเฝ้าดูพัฒนาการเติบโตของนักแสดงด้วย หลังจากซีซั่นแรกที่ปล่อยออกมาในปี 2016 ที่เล่าจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องราวของเด็กน้อยกลุ่มหนึ่ง ที่ฝ่าฟันอุปสรรคและร่วมมือไขปริศนา จนกลายมาเป็นมิตรภาพที่แน่นแฟ้น ในซีซั่นถัดๆมา ก็จะได้เห็นตัวละครเติบโตขึ้น และตลอดเส้นทางที่ผ่านมาจนในปี 2022 กับซีซั่นล่าสุดที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นอย่างเต็มตัวแล้ว นอกจากกายภาพของนักแสดงที่พวกเขาเปลี่ยนไป ความคิดของพวกเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ตลอดการเดินทางตั้งแต่ซีซั่น1จนถึงซีซั่น4 นับเป็นระยะเวลาเกือบ 6 ปี ที่หลายคนโตมากับซีรีส์เรื่องนี้ จากวัยมัธยมก็เข้าสู่วัยมหาลัย จากวัยมหาลัยก็เข้าสู่วัยทำงาน ซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้ให้ข้อคิดและแง่มุมในเรื่องของมิตรภาพ พร้อมกับความเติบโตของตัวละคร ทั้งเรื่องของการกระทำที่ชวนเอาหลายคนมองย้อนกลับไปที่ตัวเอง หวนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆของซีรีส์ที่เชื่อมโยงกับตัวเอง นับว่าเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของหนัง Coming of Age
Hey! Larry! Joyce.
3. กลายเป็นกระแส fever หลังจากซีรีส์ออกมาซีซั่นเดียว ตัวละครและ prop ต่างๆในซีรีส์ก็กลายเป็นสิ่งของที่ทุกคนอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นหมวกที่ดัสตินใส่ ขนมเอโก้ที่น้องแอลชอบกิน หรือจะอุปกรณ์ต่างๆที่ถูกใช้ในซีรีส์ ทุกอย่างกลายเป็น rare item ที่ถูกนำมาเป็นสินค้าทั้งจากแบรนด์เนมเอง และกลุ่มจากแฟนคลับด้วย และ 4. เพลงประกอบซีรีส์ที่ติดหู Stranger Things หนึ่งในซีรีส์ที่มียอดผู้ชมมากที่สุดในยุคนี้ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ชูโรงของ Netflix ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นเล็กจนไปถึงรุ่นใหญ่ เสื้อผ้ายุค 80 ที่ถูกนำมา collab กับแบรนด์ต่างๆ รวมถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างเพลงประกอบซีรีส์ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในซีซั่น 4 ที่ถือเป็น Talk of the Town พอสมควร เนื่องจากเป็นการคืนชีพปลุกเพลงเก่าๆ อย่าง Running Up the Hill ของ Kate Bush ในปี 1985 ซึ่งมีบทบาทสำคัญของพล็อตเรื่อง จนกลับมาดังอีกครั้ง และเหมือนว่าจะเดิมดังเสียด้วย ผมเชื่อว่าใครหลายๆ คนจะกลัวการเริ่มดูซีรีส์สักเรื่อง เพราะว่ากลัวจะเสียเวลาชีวิต กลัวจะติดเกินไปแล้วเสียงานเสียการ แต่สำหรับ Stranger Things นั้น ผมว่ามันโอเคที่จะใช้เวลา 8 ชั่วโมงต่อซีซั่น ไม่ได้สั้นหรือยาวจนเกินไป คุณสามารถหยิบขนม หยิบน้ำขึ้นมากินพร้อมกันได้ และสำหรับใครที่ขี้เกียจฟังอังกฤษหรืออ่านซับไทย เรื่องนี้มีพากย์ไทยด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับแนะนำซีรีส์เรื่อง Stranger Things ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ผมรับรองเลยว่า ถ้าคุณได้เปิดใจดูเรื่องนี้แล้ว จะไม่มีทางผิดหวังอย่างแน่นอน ผม PetchCutMovies ขอลาตัวไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า ว่าผมจะเอาหนังหรือซีรีส์เรื่องอะไรมาแนะนำให้คุณผู้ชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ